สวัสดีครับผมฮ่าฮ่ามื้อนี้บรรยากาศอยู่หนองสุเลือกเฮาอยู่นะสร้างเปื้อครับ มาสูบน้ำใส่อ้อย สูบโดยพลังงานแสงอาทิตย์ที่สร้างเปื้อเพิ่น modify เองครับสร้างเปื้อไอ้หนุ่มช่างไฟของเรา
ธรรมชาติอยู่แต่ว่าการเล่ากันจาน
วันอาทิตย์ก็ต่างเป็นวันหยุดของนายช่างหลายๆคนไอ้สายเฮา
เออก็ไปที่หละก็
ก็ได้มาเฮ็ดแนวกินแนวอยากนะครับมื้อนี้
ไม่งั้น
อยู่ตรงนาอยู่ทากันอยู่หนองสุกลึก แต่น้อยบ่เฮาก็มาเล่นมาอยากอยู่เนี่ยครับ เขาก็ได้มาพักผ่อนเขามีเมนูน้ำเสือโอ้เหยียบแก้วเหยียบน้ำบักท่านวะ
นำเสนอควายเล่นน้ำ
นำเสนอครับควายเล่นน้ำ โอ้ผมไม่ได้ด่าทั้งบ้านนะครับ พูดแล้ว บรรยากาศบ้านๆเขาครับอบอุ่นอยู่ตรงหน้าบ้านเขา เขาก็มีเมนูนำเสนอบ้านๆนะครับมื้อนี้ จากไอ้เชฟยอดเพิ่นเชฟยอดไทย
ไปถ่ายคลิปอยู่ท้องน้ำ
โอ้โหนะครับสวัสดีครับไอ้ยอดของเขา
สวัสดีครับผมไก่ทรงเครื่องครับ
ได้มาเด่นมายามบ้านเขาครับกับพอดีปีใหม่บ่ได้มาก็เลยได้มาหลังปีใหม่ก็คือเก่าแล้วครับ
ครับผม
ครับไอ้สาย เสมออยู่กันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับไทยบ้านไทยบ้านนั่นก็เป็น จานเบิ่มครับบักเซี่ยวผมจานเบิ่ม
เมื่อเขาเนี่ย
อันนี้เป็นลูกพี่ไก่พลานะครับ ลูกพี่ไก่พลา ไอ้ดองผมเลยนี่เป็นสุดยอดปรมาจารย์ในกันโอ้เจตกว่าแล้วครบรอบสามรอบปิ้นฟับกูเลย
ลงน้ำ
อันต่อไปก็เป็นจานมานะครับ คุณบาสคุณบาส
สวัสดีครับ
คุณบาสโอ้โหของเราครับบาสสวิต เราจะทำการชิมนะฮะ
ใช้ขวด
เดี๋ยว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 ก่อนที่ชิมเนี่ย
What is this?
เขาต้องถามซื้อเมนูไอ้เพิ่นก่อน
มันเร็วรวบไปก่อนเออ
What is this? อันนี้ก็มีฝรั่งอยู่ด้วยคนหนึงนะครับ My name is Mr. Bart นะฮะ Mr. Bart ของเรา
นี่ peanut ป่ะ peanut bags
I write so what TV
Water water เมื่อกี้เนี่ย water water
You what's your name?
จะบวกได้ไหมบัตโอ้โห
Oh Bart oh where you come from? Where you come from?
จอมทอง
อ๋อจอมทอง
จอมทอง
จอมทอง
มึงจาก
จอมทอง
ฮอดไฟ
เขามาแต่จอมทองซิตี้ครับ มิสเตอร์บาร์ของเรา โอ้
I like white whiskey ไทย
อ๋อมิสเตอร์บาร์นั้นชื่นชอบวิสกี้ไทยนะครับ เป็นชีวิตจิตใจเลยกูดเยี่ยมเยี่ยมครับมิสเตอร์บาร์บอก
I something in the morning
โอ้
and night.
นึกถึงแต่เช้าแต่ตื่นนอนเลยครับ ก่อนนอนก็ มีเป๊กก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าๆนะครับ จะกลมกล่อมมากมิสเตอร์บาร์บอก
Every day, every time.
Every time.
Today.
ทุกวันทุกวันครับ
ดัง ไม่มีโอกาสได้ขยับเลยอะ
ไม่มีอะไรขยับครับนิ่งมันหลับครับก็คือชอบมากมิสเตอร์บาร์นี่ปวดบาร์ you happy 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 Thailand to สุกเลิกabout
ใหญ่มันผมตักสด
ไอ้
Same homie อ่ะ yes about turn left yes
อ้าว
turn left a state left.
อ่ะตรง
Yeah.
ตรงมาครับ
Yeah, a state.
อ่า เย่เย่ครับ ตรงมานี่นะครับ ตรงจอมทองนี่ก็เลี้ยวขวา turn มาตรงมานี่นะครับ
I don't know this is a Thailand
โอ้ โอ้
กระท่อมเหรอ
ผม
เซมาอย่างเซมาเลย
แกอาจจะมีนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าโดนเอฟเฟกต์ของวิสกี้ไว้ขาวของเรานะวิสกี้ไว้ของเรา เรามากลับมาหาพี่เชฟยอดอีกครั้งนะครับ พี่เชฟยอดเป็นเชฟของเราเมนูของเราอะไรครับวันนี้ครับพี่ยอดครับ
ไก่ทรงเครื่องครับผม
โอ้โหไก่ทรงเครื่องทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ครับ
เสียงสองครับเสียงสอง
เสียงสองนะพี่ยอดของเรานะครับ ไก่ทรงเครื่องพี่ยอดนะฮะเป็นบ้านของเรา
เบิ่มคนนี้
มีสูตรลับอะไรไหมครับพี่ยอด
ไม่มีครับเราแบบ
อันนี้อะไรครับบ้องชาหรืออะไรครับนี่
ไม่ใช่ครับ อันนี้มันเป็นแค่ไม้ไผ่
โอ้ไม้ไผ่ครับ
ไอ้ด้นฟืน
โอ้นี่เราค้ำไว้นะครับค้ำกันเตาเราจะเหี่ยนะครับ จะคว่ำนะครับ จะได้ไม่ได้กินกัน
อีกสักพักก็ไม่ได้กินสักคนนะครับ
เอามาค้
สำหรับ FC จานเบิ้มก็สบายดีนะครับ ตอนนี้จานเบิ้มของเราก็สบายดีแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เหมือนเดิมครับ
เยี่ยม
เยี่ยมครับ
เป็นยังบิน Very good
สุกยังครับ
หัวย่างไปเอาของเขามาเนี่ย
ผมอยากชิมมากเลยตอนนี้
ของเขาแววลงมาเลยเนี่ย
ผมรู้สึกว่ากลิ่นมัน
ใส่วะไปเอากระติบข้าวเหนียวมาหน่อยดิเฮ้ย
ไม่การชิมนี่ถูกวิธีครับ ต้องนี่ครับ เชฟเบิ้มครับ
โอ้อันนี้เขาเรียกไม่ใช่หัวบะขอนะ บีบะขอ
เดี๋ยวผมจะให้พี่ยอดชิมนะครับ ชิมแบบถูกต้องนะครับ การชิมยาว อันนี้ว่าอันนี้พ่ออันนี้คือการชิมไข่รังของพี่โอเค
ต้อง
ไข่รังไข่รังเอาแซ่บๆไหมลูกพี่โอ้
กระทะได้ไหมพี่ขอไตได้ไหม
โอ้นี่ไตนะครับน้องสิวับเข้าไปเลย
ไตไก่ฮะ
ลูกพี่ต้องหอมยังไงบ้างมีกินที่แบบข้าวคั่วกิน
อันนี้จากเบื้อง
แล้วพี่ยอดจะชิมนะครับ ชิมให้ดูนะครับ
อย่าบอกให้เคียว
โอ้โห
จะได้เปลี่ยน
นะครับ เราต้องอันดับที่แรกเราต้องนี่ครับ
กินข้าวนี่เลย
มันต้องมีน้ำหลงคอสักหน่อยนะครับแล้วก็ตามเข้าไปวาบเข้าไป พี่ยอดมีความรู้สึกว่ามีน้ำตามอีกนิดนึงครับอะไรครับโอ้ my god เดี๋ยวทีนี้ผมจะให้มิสเตอร์บาร์ชิม เพราะว่าเขาเป็นฝรั่งเขาไม่ค่อยได้ชิมอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้มิสเตอร์บาร์ชิมพริกหรือเปล่าครับ น่าจะมีกระโดนดากไก่สักตอนนะ
บอกดิของเขาเลย
โอ้นี่จะเป็นไข่หลังนะฮะให้จานบาสชิมนะครับ
ข้างในมีแต่
แกเป็นฝรั่งนะฮะ
เอาไม่ไอ้เอา
อันนี้
ชิมให้แน่ชิมให้แน่ เอาเราน้ำบ่จะปิกบ่
เราไปแล้ว
จานบาสชิมนะครับ รสชาติของเราบ้านๆลูกตุ้งลูกตุ้งกินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้เฮา
ซ่อมไปเลยว่าซ่อมไหมเปื้อบ่กินบ่เปื้อ เอาไหม อ้วน
Where Thailand say name cooking
อะไรมันหยาบต้องจะไปกินมันตัวลูกพี่
Chicken ผมจะเรียกไง chicken soup ซุปก็ไม่ใช่ซุปเป็นต้ม
เรามึงรู้
โอ้ fry is fry
เอาไฟ
Spicy with
แดกแดกมึงแดกแดกแดก
โอเคครับ
โอเค โอ้รสชาติน่าจะได้นะครับ
เป็นได้
บ่ได้ก็
เสียบ จะไปไกล
แซ่บครับ
สมกับ
บอกเขามาแซ่บเลย
พอดีได้เมียเป็นคนไทย
น้องเจ้าดิ
One about my soup
บ่ต้องกิน
good one soup
กินซ้ำ
มันก็บ่เปียแล้วเปล่านะหิวมากิน
บอกมันต้องข้างไว้สิเหรอพี่ยอด
ไม่กินแบบนี้ครับลูกตุ้ง
เปื่อยไปเรื่อยๆไหม
เดี๋ยวผมจะชิมมามันโหดขนาดไหน
ถืออะไรมากมายหรอก ถ้าถือแล้วมันหนักฮะ
บ่ละเราจะ
ร้อนด้วย
ฝีมือน้อง
อืม
อ้วนมาแม่
เลยรสชาติไก่บ้านพร้อม
ใส่เอาเฉยมาเนี่ย
ว้าวแซ่บ มาเด้อพี่น้องน้ำกันครับ
ครับผม
อยู่สุขเลือกเขาคือเขาครับ มามามาทีมงานเขา ผู้เบาไทยบ้าน สงหอกจอมทองเขา มีบรรเลงเพลงกีตาร์ม้วนๆครับ จากดนตรีของเรา
เดี๋ยวหมายหน้าเราอาจจะไปที่หลุมมงเกิ้ง
แล้วเราจะมีสถานที่ตรงนี้เป็นสุขน้องสุขเลือกนะฮะน้องสุขเลือกของเรา
เขาก็ลุม
สถานที่ข้างหน้าเราอาจจะเป็นลุ่มมงเกิ้ง
ลุมเกิ้ง วันมึง
นี่ สร้างน้ำเขาสร้างน้ำจับขึ้นมาจากน้ำมึงเลยสร้างน้ำเขา วันลาคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
ไปก่อนครับพี่ในผมไทยอัดอีพี่เบื้องเรื่อยๆครับผมมวนน้ำกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
วู้
วันบ๊ายบายก่อนเร็ว